ก็จะเป็นขาเทียมเหนือเข่าเหมือนกันนะครับ เนื่องจากเราได้มีการผลิตขึ้นมาแล้ว แล้วก็มีการประกอบการผลิตก็คือเราทดลองจากผู้ป่วย การ fitting หรือการทดลอง เมื่อทดลองมีความพอดี เกิดการ balance กับคนไข้มีการ train การฝึกเดินแล้ว เราก็นำมาประกอบนะครับด้วยการใส่โฟมที่มีลักษณะสวยงาม แล้วก็ใส่ถุงน่องนะครับ สำหรับอุปกรณ์เหนือเข่าเนี่ยก็ใช้ได้กับผู้ป่วยในเรื่องของอุบัติเหตุก็ได้ ผู้ป่วยเบาหวานก็ได้นะครับ ปรับในระดับเหนือเข่านะครับ นะครับ จะเห็นว่าอ่าเป็นลักษณะ เบ้าก็คือรูปแบบของเบ้า ไอ ซี เอฟ อีกเหมือนกันนะครับ ก็คือในเรื่อง ของการใส่อันนี้จะเป็นข้างขวานะครับ จะเห็นได้ว่าอ่าลักษณะข้างขวา ขอบก็จะเป็นสูง ทางด้านนอกจะสูงกว่าด้านในนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกันนะครับ เราก็จะมาดูซ้ายขวานะครับอ่าเห็นไหมครับว่า อ่า อันเนี้ยก็จะเป็นข้างขวา อันนี้ก็จะเป็นข้างซ้าย นะครับ